สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Happy Pam ค่ะ เย้เย้ วันนี้แพมพาทุกคนนะคะ ออกมานอกสถานที่เข้ามาในเมืองแหน่จักหน่อยค่ะ ตอนนี้แพมอยู่ที่ OUTLET ใกล้ๆกับนากาชิมะสปาแลนด์นะคะ นากาชิมะ <laughs> วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาเลาะแบบว่าช้อปปิ้งนะคะ ที่ OUTLET ตรงนี้นะคะ แบบว่า แบบ นี่ค่ะ OUTLET นะคะแบบว่าเขาจะแพมจะพาทุกคนมาเลาะแบบว่าเปิดหูเปิดตาข้างนอกก่อนแบบว่ามาอยู่มาแบบมาในเมืองค่ะแบบว่าโดนๆในมาในเมืองสิเนาะกันรู้สึกว่าแบบว่า ตื่นเต้น ตื่นหน้าตื่นตามากเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแพมจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปเบิ่งว่าข้างในอ่ะ มีแบบว่า ของที่แบบลดราคา super sale ไหมนะคะ ทุกคนก่อนที่ทุกคนนะคะ จะไปเบิ่งคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแพมด้วยนะคะ ทุกคนไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในค่ะ สวยเนาะ
ここみんなカード入れ。
เดิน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  ไปไหนต่อจ๊ะ ไปช็อปไหนอ่ะ มีแต่รองเท้า นี่รองเท้านี่ บ่แพงเนาะ ไม่แพงเท่าไหร่ ทุกคนเอาเลตติดกับ สวนสนุกจ้าเบื้องข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกอะ รถไฟเหาะมันปะ รถไฟเหาะจ้านี่จ้าติดติดกันเลยจ้า นี่ แต่แพ้มายางที่ OUTLET นะคะ มันจะอยู่ไกลๆกันเอง แบบ สูงมากเลยเครื่องเล่น นี่เลยจ้า เห็นว่าบ้านเสียวไหม เอ เอ เขาห้องแต่ว่าเขายกมือขึ้นจริงๆแล้ว แล้วเอาไปอีกเพราะว่าทางนั้นเขาไปยางมาแล้วแต่แบบว่ามันแบบบ้านในทัวร์แต่ว่าเราก็ได้นี่ ใส่รองเท้า มาซื้อรองเท้าเพราะว่าบ่มีรองเท้าแตะใส่นะคะ อันนี้เป็นสวนสนุกค่ะ อยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าตื่นเต้น คนเพื่อนคนไหนที่แบบอยู่คนไทยในญี่ปุ่นนะคะก็มาเที่ยวได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าค่าเข้าเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ตอนนั้นมาอยู่ ไปเลยค่ะมื้อนี้มายางปวดขา แต่ว่าของแบรนด์เนมทุกแบรนด์เนี่ยอยู่นี่หมดเลยแต่ว่าคือแบบ เพิ่มกับอาจจะยางบนทัวเพราะว่าแบบมันเยอะมันใหญ่มาก เขาแต่งตัวมาทาแดดใส่สูทแต่ว่า แดดสู้กัน ช่วงนี้คนก็จะแบบว่าหลายแน่จังหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบ Golden Week ที่แบบเป็นหยุดยาวค่ะ ว่าล่าสุดฝนตก เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้กันเลยค่ะ เอา เป็นที่อันสวยนะ ยายเกดสนใจอยู่แน่
สองใบ โทษโทษ อ๋อนี่ไงมันลดเหลือ808เอง
8,800
นั่นแหละ
2,000สวยนะสวยอยู่นะแบรนด์นะ แวน ตอนนี้อยู่ในร้านรองเท้าแวนนะคะ แต่ว่า มีให้นะเจน เจนว่าให้นะเจนว่า ให้นะเจน ราคาก็ไม่แพงอยู่ สวยอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ ก็สวยอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีแบบอะไรถูกใจ สวยอยู่นะแบบราคาก็ไม่แพงมาก สวยอยู่ 4-5 พัน นี่แบบนี้ 2,000เอง เบา แค่ทุกคนทำกลับแล้วค่ะโอ้ยยางจนกาล่ะเมื่อยค่ะใหญ่ค่ะกว้างค่ะนะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับแพมด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย